ไทยเองก็พยายามจะทำการค้าทำธุรกิจเหมือนกันแต่ก็เกิดปัญหาขึ้นนะคะอย่างข้อพิพาทระหว่างบริษัทผู้ให้บริการร้านถูกดีเป็นการยกระดับร้านค้าโชห่วยในชุมชนขึ้นมาเป็นร้านค้าคล้ายกับซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะฝ่ายบริษัทผู้ให้บริการออกมายืนยันว่าจริงๆเขามีสัญญาชัดเจนถ้าร้านไม่ทำตามกติกาหรือพบว่ามีการทุจริตก็ต้องยกเลิกสัญญาแล้วก็ดำเนินคดีกันไปแต่ทางฝั่งของผู้ประกอบการร้านค้าที่ซื้อแฟรนไชส์มองว่าสัญญาไม่เป็นธรรมค่ะ เจ้าหน้าที่บริษัททีดีตะวันแดงเจ้าของแฟรนไชส์ร้านค้าถูกดีเข้ามาตรวจสต็อกสินค้าและยกสินค้าออกไปจากร้านตระกูลตออยู่ในจังหวัดลำพูนกลับคืนไปทั้งหมดค่ะ ปัญหาของร้านนี้คุณผู้ชมเจ้าของร้านเขาเล่าว่าเมื่อตอนปีใหม่ร้านนี้ปิดร้านไปประมาณสามวันด้วยกันนะคะเป็นสามวันที่ไม่มีการขายสินค้าแต่พอกลับมามาตรวจสอบสต็อกสินค้ากลับพบความผิดปกติเพราะว่าตอนที่ปิดร้านไปไม่ได้ขายสินค้าเลยแต่พอเข้ามาตรวจสอบสินค้าในระบบคอมพิวเตอร์กลับพบว่ามีความเคลื่อนไหวของสต็อกสินค้าฝั่งของเจ้าของร้านเขามองว่าคล้ายกับสินค้าหายออกไปจากระบบอะค่ะก็เลยทำให้เจ้าของร้านนั้นเกิดความไม่แน่ใจแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาเจ้าของร้านเขาก็ถามไปยังคนที่ดูแลระบบนะคะก็คือครอบครัวถูกดีถามไปผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก็ยังไม่ได้คำตอบจึงเกิดเป็นปัญหาตามมาเจ้าของร้านอ้างว่าเป็นคนบอกเลิกสัญญากับทางทีดีตะวันแดงก่อนแต่ฝั่งทีดีตะวันแดงอ้างว่าบริษัทต่างหากที่เป็นคนบอกเลิกสัญญาก่อนตอนนี้เป็นคดีความต้องไปว่ากันในศาลนะคะแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้ฝ่ายเจ้าของร้านต้องเป็นหนี้กว่า ห้าแสน บาทก็คือเงินก้อนที่นำมาลงทุนปรับปรุงร้านแล้วก็เงินประกันที่ให้กับบริษัทค่ะ
คือในเรื่องของราคาสินค้าที่เขามาให้เราครับ มันจะเป็นราคาสินค้าที่ค่อนข้างสูงกว่าร้านค้าร้านโชห่วยทั่วๆไปอ่า มันอาจจะส่งผลต่อยอดขายนะครับอ่า อันนี้คือในบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่มันอาจจะแข่งขันได้ แต่ถ้าเป็นบางพื้นที่ที่เป็นร้านค้าชุมชน เป็นตลาดชุมชน อันนี้ ค่อนข้างจะต้องพิจารณากันให้เยอะหน่อยครับ
คือท่านผู้ชมอาจจะเกิดคำถามในใจนะครับว่าทำไมเราต้องนำเสนอข่าวนี้เพราะมันมีปัญหาแบบเดียวกันนี้ในพื้นที่อื่นๆด้วยเช่นกรุงเทพแล้วก็สุรินทร์ครับผู้ประกอบการเนี่ยเขาเอาเอกสารการทำสัญญามาให้ทีมข่าวดูแล้ว ในมุมมองของเขามองว่าสัญญาแบบนี้ไม่เป็นธรรมกับคนซื้อแฟรนไชส์ครับ ทำไมเขาถึงมาซื้อแฟรนไชส์แบบนี้ส่วนใหญ่เลยเดิมทีมีโชห่วยอยู่นะครับอยากจะอัปเกรดทำให้เป็นระบบระเบียบมีการบริหารจัดการที่ดีก็ซื้อแฟรนไชส์มามีการบริหารสต็อกที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของผู้ประกอบการโชห่วยในบ้านเรานะครับ บริษัทน่าเชื่อถือน่าลงทุนเขาก็ซื้อแฟรนไชส์ซื้อมาครับแล้วก็มาทำกันจริงๆแต่สุดท้ายมันเจอปัญหาสองประเด็นด้วยกันท่านผู้ชมปัญหาแรกเขาบอกไม่คิดว่าจะเจอก็คือการส่งสินค้าล่าช้าซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับแฟรนไชส์อื่นๆเหมือนกัน ส่วนประเด็นที่สองครับอันนี้เจอเหมือนกันแทบทุกรายก็คือทำไปทำไปสุดท้ายสินค้าที่อยู่ในสต็อกมันหายไปแล้วเขาก็ต้องจ่ายเงินชดใช้เป็นวงจรแบบนี้ครับสุดท้ายถ้าหาเงินมาทบไม่ได้ ก็จะถูกบอกเลิกสัญญานี่แหละครับทำให้มุมของคนที่ซื้อแฟรนไชส์เขามองว่าสัญญามันไม่เป็นธรรม
คือพี่ขายได้ยอด วันนั้นน่ะ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท ระบบจิ้งจกของพี่ขึ้นมา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท ขึ้นมา สี่พัน และเจอมาประมาณ ห้า เดือนนะคะ พี่สูญเงินไปอ่ะ รวมๆกับค่าก่อสร้างและตอนนี้ สองล้านนะคะ คือพี่จำนำที่จำนำบ้านหมดเลยนะคะตอนนี้ คือมัน มันไม่มีเงินไปต่ออ่ะ มันไปไม่ไหว ต้องบอกว่ามันไปไม่ไหวจริงๆ
แต่ว่าอยากจะขอให้บริษัทมาดูสัญญาใหม่ว่าที่คุณเขียนมาเนี่ยมันเป็นสัญญาที่ คู่สัญญาเนี่ยเขียนขึ้นฝ่ายเดียว partner ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยถือสัญญามาให้ปุ๊บ เซ็นเซ็นเซ็นเสร็จก็ให้กลับบ้านเลยไม่มีการไม่จริงๆแล้วสัญญาเนี้ยต้องถูกส่งมาให้เราอ่านเป็นเดือนคือศึกษาสัญญาก่อนว่า มันเป็นยังไงมันเราได้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ในระหว่างที่เราดำเนินธุรกิจอยู่สามปี เดี๋ยวนี้ก็คือว่า partner มีปัญหากับคู่สัญญาเราไม่สามารถจะสื่อสารกันได้เลยว่ามันปัญหาอันนี้เราจะแก้กันยังไง เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมคุย ถึงเราจะสื่อสารไปเขาก็ไม่คุย
คนซื้อแฟรนไชส์วันนี้ต้องใช้คำว่ากลุ่มผู้ซื้อแฟรนไชส์นะครับเพราะมีคนร้องเรียนมากขึ้นแล้วก็มีหลายเจ้าในหลายภูมิภาคหลายจังหวัดของประเทศไทยขณะที่บริษัททีดีตะวันแดงครับเจ้าของแฟรนไชส์เขาก็ชี้แจงบอกว่าบริษัทมีข้อตกลงร่วมธุรกิจกับ partner ที่ชัดเจนนะครับมีการชี้แจงทำความเข้าใจจัดอบรมให้ความรู้และอธิบายรายละเอียดของสัญญาสิทธิและหน้าที่ของคู่สัญญาให้คนที่จะซื้อแฟรนไชส์หรือคนที่จะมาทำสัญญากับบริษัททราบโดยละเอียดแล้วและบริษัทยืนยันว่าทำธุรกิจโดยสุจริตมุ่งหวังจะพัฒนาผู้ประกอบการรายย่อยการดำเนินคดีเป็นเรื่องที่บริษัทต้องทำเพื่อรักษาสิทธิตามกฎหมายเท่านั้นครับ
เอกสารที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเอกสารที่ทางบริษัททีดีตะวันแดงทำหนังสือชี้แจงมายังผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS ที่ติดตามกรณีนี้นะคะในหนังสือฉบับนี้อธิบายรายละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับการแจ้งความ partner ในข้อหายักยอกทรัพย์ค่ะโดยยืนยันว่าดำเนินคดีกับ partner ที่ทุจริตเท่านั้นอะไรบ้างที่ทีดีตะวันแดงบอกว่าเป็นการทุจริตเช่นสินค้า ตัวสินค้าเป็นของบริษัทนะคะบริษัทเอาไปให้ร้านขายสินค้าจึงเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทแต่เขาพบว่าบางร้านขายสินค้าไปแล้วแต่กลับไม่มีการโอนเงินค่าสินค้ามาให้บริษัท หรืออีกแบบหนึ่งพบว่ามีการลักลอบขายสินค้าโดยไม่ผ่านเครื่องคิดเงินแต่ทางร้านเก็บเงินสดไว้เองทำให้สินค้าไม่ตรงกับข้อมูลในระบบสต็อกค่ะทีดีตะวันแดงยังยกตัวอย่างร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายขายสินค้าโดยไม่โอนเงินให้บริษัท และร้านในจังหวัดแพร่ที่มีพฤติกรรมหลอกให้บริษัทส่งสินค้าให้จำนวนมากอ้างว่าจะเอาไปขายในงานหมู่บ้านหลายครั้งจนบริษัทจับได้ว่ายักยอกสินค้าไปจึงบอกเลิกสัญญาคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือเหตุผลของบริษัทที่ยืนยันว่าจำเป็นต้องดำเนินคดีเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ตามกฎหมายค่ะ
อืม